โรงเรียนบ้านโพนแพง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต สอง เยาวชนคืออนาคตของชาติ ปัจจุบันสังคมไทยกำลังประสบปัญหาวิกฤต จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดที่ได้แพร่ระบาดและกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาประเทศ และเป็นการทำลายทรัพยากรบุคคล ซึ่งเป็นอนาคตและเป็นพลังในการพัฒนาประเทศต่อไป จากพื้นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านโพนแพง ซึ่งมีพื้นที่ในหมู่บ้านติดกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีความเสี่ยงด้านสิ่งเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโพนแพง จึงได้กำหนดแผนการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านโพนแพง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วย สาม ห้องเรียน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง หนึ่ง ห้อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ หนึ่ง ห้อง และชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก หนึ่ง ห้อง โดยได้จัดตั้งทีมแกนนำรับผิดชอบงานทั้ง สี่ ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายการเรียนมีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ต้องรับผิดชอบแก้ไขช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ คำอธิบาย ชี้แนะ แหล่งเรียนรู้ และนำเสนอครูที่ปรึกษา สอง ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาด เรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน วัสดุที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้น่าเรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในห้องเรียน สาม ฝ่ายกิจกรรม มีภาระหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม และการจัดกิจกรรมในกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สี่ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีภาระหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่นห้องน้ำ หรือบริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุม ดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้อง หรือพฤติกรรมเสี่ยง รวมทั้งปัญหาส่วนตัวในด้านต่างๆ ให้คณะกรรมการห้องเรียนแก้ไข แต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ ให้นักเรียนบอกครูที่ปรึกษาเพื่อแก้ไขต่อไป จากการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สถานศึกษามีการกำกับนิเทศติดตาม และมอบรางวัลเกียรติบัตรให้สำหรับห้องเรียนที่มีผลการประเมินในระดับดีเด่นทุกเดือน และสรุปการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวสองครั้ง คือ ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ในส่วนของสถานศึกษา ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด การจัดป้ายนิเทศวันงดสูบบุหรี่โลก การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม สาม กิจกรรมศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และนันทนาการ สี่ กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด ห้า กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ โครงงานอาชีพ หก กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เจ็ด กิจกรรมตำรวจประสานโรงเรียน ครูแด แล้วโรงเรียนบ้านโพนแพง มีการจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนน่าอยู่ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนของนักเรียนและชุมชน ให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ ในการเรียนการสอนโครงงาน และนักเรียนร่วมให้ความรู้กับชุมชน การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน โรงเรียนมีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มค้า ทุกภาคเรียน โดยได้ดำเนินการสุ่มตรวจค้นหายาเสพติดโดยครูเวรประจำวัน เป็นประจำ และการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โรงเรียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส และนิสปา ทุกภาคเรียน มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษา มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียน ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ซึ่งในชุมนุมมีการจัดกิจกรรมตามความถนัด และความสนใจของนักเรียน และมาตรฐานที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย และดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนมีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ส่วนที่ สอง นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้ไปสู่เป้าหมายเพื่อให้เกิดภาพความสำเร็จของโรงเรียนบ้านโพนแพง โดยใช้โมเดลคือ พัฒนาวัยใส ใส่ใจรอบรู้ สู่สถานศึกษาสีขาว โดยรูปแบบแพงโมเดล แพง P Power ความสามารถของบุคคล H H การดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน A Activity กิจกรรมการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ N Network การสร้างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ G Good Governance การบริหารจัดการที่ดี การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านโพนแพง โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยรูปแบบแพง สู่สถานศึกษาสีขาวนั้น ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ปรับประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพ และคุณภาพของการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดผลสำเร็จบรรลุเป้าหมาย และเกิดการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายอย่างสมดุลรอบด้าน เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่หมกมุ่นในสิ่งเสพติดและอบายมุขที่ไม่ดี ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนบ้านโพนแพง เพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ โรงเรียนจึงได้สร้างเครือข่ายและพัฒนาเครือข่ายตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จึงทำให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายดังนี้ ระหว่างโรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษา เครือข่ายสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปี เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนแพง เครือข่ายร้านค้าในชุมชนทั้งสามร้านค้า เครือข่ายครูประจำชั้นทุกชั้นเรียน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อได้บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้ว มีภารกิจที่ต้องทำให้บรรลุผลสำเร็จ ผลจากการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย ด้านผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนเครือข่ายสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระหว่างโรงเรียนบ้านโพนแพงกับโรงเรียนเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านครู ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทาง วิธีการดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีกิจกรรมที่หลากหลายมาแลกเปลี่ยนกันเช่น การดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว การดำเนินกิจกรรมเพื่อไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ชุมนุมกีฬา ชุมนุมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำเกมการศึกษาเป็นต้น ด้านนักเรียน นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมการต่อต้านยาเสพติด การรู้จักปฏิเสธไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร และการต่อต้านการใช้ความรุนแรง และการตัดสินใจทางที่ถูกต้อง มีความรู้ มีทักษะในการตัดสินใจที่จะเอาตัวรอดจากยาเสพติดได้ การดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโพนแพง มีศูนย์การเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ หนึ่ง ศูนย์เสมารักษ์ สอง แหล่งเรียนรู้ห้องสมุด สาม ดี และ สาม แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ผลงานดีเด่นโรงเรียนบ้านโพนแพง หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนสีขาวระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนสีขาวระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า สี่ มีผลงานที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการพัฒนาห้องสมุด สาม ดี ประเภทโรงเรียนขนาดเล็กระดับดีเยี่ยม ห้า มีผลงานที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในโรงเรียน และ หก โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ สาม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลกรรมการ และเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ด้านครูผู้สอน หนึ่ง นางณัฐิกุลพิมพ์นนท์ สอง นางสาวอมรรัตน์โคตมะ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหารระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านนักเรียน หนึ่ง เด็กชายพิพัฒน์พลยกเทพ สอง เด็กหญิงอรการสุกเกษม สาม เด็กหญิงพัชราภาสิงโต ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหารระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ